สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สบายสไตน์ลุงโจใน playlist นะครับเกี่ยวกับการ renovate บ้านนะครับ ซึ่ง ลุงโจเองก็ เริ่มถ่ายทำนะครับการอัปเดต บ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นการ renovate ทางด้านหลังนะครับนะซึ่งโซนนี้นะเป็นโซนที่ ทีมช่างได้ทำค้างเอาไว้แล้วนะตั้งแต่ เกือบปีแล้วนะฮะ นะก่อนที่จะไปทำบ้านของคุณยายนะครับแล้วก็เพื่อจะเข้างานประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับนี่ก็คือ ตัวที่ เป็น เขาเรียกว่าเป็นกรอบประตูนะครับนะซึ่งประตูตรงนี้ลุงโจเองนะครับก็คิดว่าจะทำเป็นโล่งๆนะไม่ไม่ไม่ทำเป็นเขาเรียกว่ามีเป็นบานเลื่อนนะครับก็เลยคิดจะทำยังไงเนาะนะถึงจะออกมา ดูดีนะครับนะก็เลย ไป สะดุดไอเดียนะครับ เป็นแบบคล้ายๆกับซุ้มนะครับ นะซุ้มที่เป็นรูปตัวยูคว่ำนี่แหละนะครับก็เลยให้ทางทีมงาน ในช่างคันชิตนะครับได้ดำเนินการทำออกมานะครับซึ่งก็ ทำออกมา ได้ตามที่เห็นเลยนะครับนะซึ่งประตูด้านนี้นะก็จะเป็นประตูเปิดโล่ง นะครับซึ่งวันนี้ทีมงานเองเขาก็ได้ทำเป็นตัวกล่องนะครับขนาดยี่สิบ คูณยี่สิบนะฮะหมายความว่ากว้างกว้างก็ยี่สิบนะครับนะแล้วก็มีความหนายี่สิบเซน นะครับส่วนความสูงก็ประมาณสองเมตรนะครับเป็นไปตามกรอบของประตูนะครับซึ่งในด้านหลังนะก็จะมีอยู่สองจุดนะครับนี่อีกจุดหนึ่ง นะครับนี่ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะฮะนี่ก็คืออีกอีกจุดหนึ่งนะที่ลุงโจสั่งให้ทำนะครับซึ่งนายช่าง นะฮะก็ได้ทำการโป๊สีลงเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นะซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะที่ไม่ใส่ประตูครับแต่ว่าจะใส่กรอบให้เป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะติดห้องน้ำนะ เห็นไหมฮะ นี่นะ ดูไกลๆก็ นะมันจะออกออกแนวประมาณนี้เลยนะครับ นะออกจะมืดนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าลุงโจยังไม่ได้เปิดไฟนะครับนะเป็นเขตก่อสร้างอยู่ก็เลยไม่มีไฟนะครับ อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะที่อยากจะให้เห็น นี่นี่เลย นะฮะ ต้องถือไฟไปด้วยนะครับ อ่ะอันนี้คือเอ่อในส่วนของโซนที่ลุงโจ นะว่าจะทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับประทานอาหารนะครับ นะซึ่งเดิมทีก็กะว่าจะให้เป็นที่เขาเรียกว่า อ่าเป็นที่เล่นของน้องน้องแมวนะฮะ แต่เนื่องจากว่าพอทำไปทำมาแล้วนะครับนะมันก็ออก นะตามสไตล์วิศวกะครับคือคิดไปแล้วมันก็ปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับก็เลยก็เลยตกตกลงปรงใจกับนายช่างการชิดนะว่าไอ้ตัวเนี้ยบานเนี้ยนะที่ตอนแรกว่าจะทำเป็นห้องโล่งๆเฉยๆนะครับคอนเซปต์อยากจะได้เป็น เป็นเขาเรียกว่าทั้งลมทั้งแสงนะมันก็จะไม่เข้ากันแล้วนะครับเนื่องจากว่าลุงโจได้สั่งให้ทำเป็นเค้าเตอร์บาร์นะครับ นะเค้าเตอร์บาร์นี่ก็นะในลักษณะของ อ่าเหมือนกับอ่า อารมณ์เป็นร้านร้านค้านะนะที่เขาอ่าเป็นเป็นซุ้มเล็กๆอ่ะนะครับนะก็ลุงโจก็จับมาวางไว้ตรงห้องครัวนี่เลยนะครับนะฉะนั้นแล้วอ่าคอนเซปต์ที่ว่า ไอ้เจ้า เนี่ยบานเนี้ยนะครับมันจะเป็นโล่งๆแบบเนี้ยก็จะตัดออกนะเดี๋ยวลุงโจจะให้ช่างคันชิตเขาสั่งนะเป็นบานสไลด์กระจกเลยนะครับตัวเนี้ยนะก็จะรื้อพวกนี้ออกไปนะครับนะก็จะอ่าอารมณ์เป็นว่าโซนเนี้ยนะก็จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับ นั่งรับประทานอาหารเล่นๆชิวๆได้นะครับเพราะว่ามันจะมีสองระดับเห็นไหมครับ นี่ นี่ระดับนี้ยังไม่ทำนะฮะนะมันก็จะสูงประมาณเกือบฟุตหนึ่งอะนะครับนะซึ่งลุงโจก็วางแผนว่าจะทำราวเหล็กอะไรต่างๆมีบันไดขึ้นอยู่ประมาณขั้นหนึ่งนะครับเล็กๆนะครับ เนี่ย เนี่ยซุ้มพวกนี้นะอันนี้คือโครงนะฮะนะก็จะอ่าอ่าบุด้วย แผ่นวีว่าแผ่นวีว่าก็ประมาณแผ่นแบบนี้แหละนะครับเป็นแผ่นปูน นะครับนะเราก็อาจจะปูกระเบื้องกระเบื้องอะไรใส่เข้าไปทับอีกรอบหนึ่งนะครับนะส่วนด้านพวกนี้ก็จะเป็นผนังเบาอะไรต่างๆนะครับทำให้มันสวยนะครับตอนนี้ยังไม่ปูกระเบื้องนะ เนี่ยเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้า นะครับมองดูช่องตรงนี้จะเป็นจะเป็นรูปแบบประตูนะฮะเดี๋ยวยังไง คอยติดตามดูนะฮะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับลุงโจเขียนแบบเอาไว้ในใจแล้วล่ะนะครับแล้วก็ส่งให้ช่างอาชิตดูแล้วนะครับก็ สวยนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำจนแล้วเสร็จนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมกัน อ่ะอีกงานหนึ่งเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนะครับที่ลุงโจ อ่ะได้มี การสั่งให้ช่างอาชิตทำอยู่นะครับวันนี้มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะฮะ อ่ะและนี่คือนะครับ นะห้องน้ำนะครับนะที่ อ่าได้ทำการ ปูกระเบื้องนะครับนะ อี พี นี้คลิปนี้นะก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับ นะมีกระเบื้องที่ช่างอาชิตได้ทำการ ปูเอาไว้แล้วนะครับนะลายกระเบื้องที่เห็นตัวนี้เป็นลายใหม่นะฮะ เห็นไหมลายที่ลุงโจเลือกเอาไว้แล้วนะครับ นะซึ่งก็ได้ทำการปูกระเบื้องแล้วนะครับนะทำมาแล้วสองวันวันเล็กน้อยไปนะครับเพราะช่างอาชิตต้องไป ทำฝั่งนู้นฝั่งนี้อีกนะครับ นะแล้วก็ อันนี้คือ พื้นเดิม นะเป็น วีว่าบอร์ด นะครับช่างคันชิตก็ทำ ปูนกาวลงเอาไว้กันก่อนนะครับเพื่อปรับระดับนะจะเห็นว่ามันมีระดับที่โอ้โหนะเรียกได้ว่า โอ้มันหนามากนะครับนะซึ่งก็เป็นปัญหา นะครับเพราะว่ามันระดับเดิมมันมันไม่ได้นะครับทำให้การปูปูนกาวอะไรค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะช่างคันชิตต้องทำการแก้ไขไปตลอดนะครับตรงนี้คือมันห่างกันมากนะครับจากระดับเดิมดูดิ นะตั้งประมาณสักสองสามเซนได้นะครับซึ่งก็เป็นความยากลำบากของงานรีโนเวทนะครับ ต้องชื่นชมทีมงานช่างคันชิตนะที่ค่อยๆทำไปนะครับ เนี่ยก็ได้ประมาณ สามสี่ด้านแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าผนังนี่ก็จะปูขึ้นไปสุดสุดตัวนี้นะฮะสุดแนวนี้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับให้มันให้มันเท่ากับแนวแนวเดียวกัน นะครับ นะก็ควรจะเป็นแนวแนวตัวนี้แหละนะที่เท่ากันตัวนี้นะอ่ะก็มาอัปเดตนะฮะ นะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับห้องน้ำก็เป็นปกตินะครับเอาลาไปก่อนครับคลิปนี้